มีปัญหาอะไรวะ ฮะ
น่ารักจ้า น่ารักมากเลยจ้า
ถูกไหมจ๊ะ
อุ้ย
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
นี่ทฤษฎีที่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เหรอครับ
อืม
ทฤษฎีที่ศูนย์
ทุยทฤษฎีที่ศูนย์คือจุดกำเนิด <laughs> โอ้นี่แน่
ปัง
ขอชลลี่เล่นด้วยสิ
ชลลี่เอาเลย
ชลลี่จะเล่นอะไรล่ะครับคุณชลลี่
ชลลี่จะเอาอุ้ยชลลี่จะเอาอันนี้ใส่เป็นวิก
ไม่ได้ครับคุณชลลี่
ชลลี่มันสวยมันสวยใส่เลยชลลี่
นี่ของผม
มันต้องใส่วิกแบบนี้
นี่ของผมคุณชลลี่
โอ๊ยเอามา
นี่ของผม
โอ๊ย
บอลอยู่เฉย
คุณชลลี่ คุณชลลี่ครับ
เธอทำตุ๊กตาพังทำไมอ่ะ ข้าวของในบ้านคุณหญิงย่าอุตส่าห์ซื้อให้นะ
เป็นแค่ลูกคนรับใช้
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ตุ๊กตาที่คุณหญิงย่าซื้อให้ค่ะ บอลทำพัง
แกไปทำอะไรของคุณหนูเขาพัง
ทรัพย์สินของคุณหญิงย่าก็ถือเป็นทรัพย์สินของชลลี่เหมือนกัน
ทำได้ยังไงแกจะไม่ได้ทำได้ยังไง ขอโทษคุณหนู
ตีไปเลยพี่แมว
ขอโทษคุณหนูเขา
ไม่ชลลี่ไม่สนใจ
อย่าไปยอมมันชลลี่
จริงต้องเหนียวมันต้องใส่วิกแบบนี้
นี่ของผมคุณชลลี่
โอ๊ยเอามา
นี่ของผม
บอลอยู่เฉย
คุณชลลี่ คุณชลลี่ครับ
เธอทำตุ๊กตาพังทำไมอ่ะ ข้าวของในบ้านคุณหญิงย่าอุตส่าห์ซื้อให้นะ
เป็นแค่ลูกคนรับใช้
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ตุ๊กตาที่คุณหญิงย่าซื้อให้ค่ะ บอลทำพัง
แกไปทำอะไรของคุณหนูเขาพัง
ทรัพย์สินของคุณหญิงย่าก็ถือเป็นทรัพย์สินของชลลี่เหมือนกัน
ทำได้ยังไงแกจะไม่ได้ทำได้ยังไง ขอโทษคุณหนู
ตีไปเลยพี่แมว
ขอโทษคุณหนูเขา
ไม่ชลลี่ไม่สนใจ
อย่าไปยอมมันชลลี่
จริง
ปีสองชาติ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 กินข้าวไหมคะ
อย่ามายุ่งกับเหมียวนะ
นมแบบเต้า นมแบบเต้า
พวกเธอคงไม่ได้มีคนสอนมารยาทสินะ
คุณคุณจังเลยนะ
จำฉันไม่ได้แล้วเหรอ เวลาผ่านไปแค่หนึ่งปี
ว้ายยายแมวแก่กุ้ง
นางพี่แมว บอนดูแลแม่ด้วยนะ
แกะกุ้ง
ใส่เสื้อ
โปรดเรียกฉันเอ้ยโปรดเรียกชื่อฉันให้ถูกต้องด้วยจ้ะ
ชื่ออะไร
แมรี่
คริสต์มาส We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ค่ะ
ไปไอบอลกลับต้องมารยาท
คุณคุณจังเลยนะ
จำฉันไม่ได้แล้วเหรอ เวลาผ่านไปแค่หนึ่งปี
ว้ายยายแมวแก่กุ้งนางพี่แมวบ่อนดูแลแม่แกด้วยนะ แกะกุ้งใส่เสื้อ
โปรดเรียกฉันเอ้ยโปรดเรียกชื่อฉันให้ถูกต้องด้วยจ้ะ
ชื่ออะไร
แมรี่
คริสต์มาส We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ค่ะ
ไปไอบอลกลับต้อง
ซื้อใหม่ไหมครับ
น้องครับไปข้างหน้าลูก
ทางนู้นฮะหนูฮะทางนู้นฮะหนูฮะทางนู้นฮะ
อีหนังกองสีคุ้ยยำตับเป็ดอีหีหมา
โอ้โหขี้กูนี่
มึงอะไร
กูเนี่ยอีง่าวโอ้ย โอ้ย
น้องครับ
ทางนู้นฮะทางนู้นฮะหนูฮะทางนู้นฮะหนูฮะทางนู้นฮะ เออ
อีหนังกองสีคุ้ยยำตับเป็ดอีหีหมา
โอ้โหขี้กูนี่
มึงอะไร
อีกระเทยอีสานอีหมาแม่ดอง อีกระเทยแบบมีสังกัดอีกรีมึงแบบมีฟิตมาว่าเมืองเหนือของกูสิอี
ปากที่โทกกลางวันอ่ะก็ห่วงอีหา อี
นี่รวมกันครับค่ะเขาชอบทำอาหารครับ
คุกกิ้ง
ขนม
มาม่า
ผู้บริโภครับไหมคะขนมวันนี้อ้าวคุณรับขนมไหมคะมีร้านขนมอ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะคนคุกกิ้งนะครับ
ความสุขของกะทิ สุขของกะทิ